สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะครับทีมชาติจีนก็ค่อนข้างที่จะ สับสนอย่างหนักนะครับเพราะว่าเขาเตรียมตัวมาอย่างหนักเหมือนกัน โดยมีตัวผู้เล่นโอนสัญชาติ แล้วก็มีตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงนะครับอายุเยอะแล้วนะครับในทีมหลายคน แล้วก็ตัวผู้เล่นโอนสัญชาติที่เขามีตอนนี้นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่แข่งขันอยู่ในลีกจีนทั้งสิ้นครับนักเตะของจีนทั้งทีมครั้งนี้นะครับ ไม่ได้มาจากลีกนอกเลยคือลีกภายในต้องพูดเราก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ลีกภายในแล้วก็จะมีเฉพาะอารันคาวันโยครับที่กลับมาจากต่างประเทศหลังจากที่เคยติดทีมชาติจีนมาระยะหนึ่ง แล้วก็ห่างหายไปแล้วกลับมาครับ การสับสนของทีมชาติจีนครั้งนี้เพราะว่า แมตช์การแข่งขันที่เป็นสถิติกับทีมชาติไทยเนี่ย เขาจะมองดูที่สถิติ เป็นหลัก แล้วเขาดูแรงกิ้งอันดับโลกเขาอยู่อันดับโลกที่แปดสิบแปด เราอยู่อันดับโลกที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วอ่ะ ที่ผ่านมาในระยะหกเดือนที่ผ่านมาล่าสุดนะครับอัปเดตครึ่งปีล่าสุดเนี่ย ทีมชาติจีนเนี่ยอันดับโลกหลุดลงมาครับอันดับโลกของไทยไหลเราไหลขึ้น นะครับ ขึ้นขึ้นมานะครับ ส่วนทีมชาติจีนกับทีมชาติไทยเนี่ยถ้าจะพูดกันตามตรงเนี่ยครึ่งปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอกันเลย สถิติดังกล่าวเป็นสถิติต้องนับตั้งแต่ยุคมาโน่โพกิ้งย้อนหลังไปเลยครับ สรุปคือทีมชาติจีนเนี่ยตอนนี้ที่ผมว่าสับสนอย่างยิ่งก็คือเขามองไม่ออกว่าทีมชาติไทยจะเล่นอย่างไร นะครับเขาจะเห็นเฉพาะเทปการแข่งขันทีมชาติไทยเจอกับเกาหลี ทีมชาติไทยนะครับเจอกับคีร์กิสถานอุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานที่ผ่านมานะครับ ถ้ามองไม่ดีก็จะไม่สนใจเกมเหล่านี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทีมชาติไทยมีผลงานแค่เสมอคำว่าแค่เสมอนี่แหละครับหรือแพ้ หรือชนะมาแมตช์หนึ่งไอ้คำว่าแค่นี่แหละ ทำให้ทีมชาติไทยของเราหลบหูหลบตา หลายคนนะครับถ้าเกิดจะเล็งทีมชาติไทยเขาจะพยายามมองตรงจุดที่ทีมชาติไทยเคยชนะเขาที่บ้าน ทีมชาติไทยเคยเล่นเกมรุกอย่างฉูดฉาดเขาจะมองตรงนั้น แล้วก็จะศึกษาเกมที่ผ่านมาก่อนยุคอิชิจะมานะครับ และตอนนี้เนี่ย ความมั่นใจของโค้ชอิชิ ในการบอกลูกทีมเพื่อจะเก็บสามแต้ม การให้สัมภาษณ์รายวันวันนี้สุภโชคสารชาติกับสุพนัทเหมือนตาก็ให้สัมภาษณ์ ทั้งสองคนนะฮะนักเตะจากแดนลำดวนศรีสะเกษทั้งสองคนเนี่ย ซึ่งเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยเนี่ย ให้ความมั่นใจ ให้สัมภาษณ์แบบสบายๆครับว่าไม่ได้หวั่นเกรงอะไร แข่งกับทีมชาติจีนครั้งนี้จะเก็บสามแต้มให้ได้ นี่คือสิ่งที่ทีมชาติจีนเนี่ย หรือสื่อมวลชนแม้กระทั่งโค้ชบันโกอีวานโควิด หรือแฟนบอลของของของประเทศจีนเนี่ย เกิดความสงสัยอย่างยิ่งว่า เหตุใดหรือโค้ชอิชิและนักเตะทีมชาติไทยทุกคน ถึงมีความมั่นใจขนาดนี้ในการจะเอาชัยชนะจากทีมชาติจีนให้ได้ทั้งที่มาแข่งอยู่ นะครับในประเทศจีนของเขาเอง อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า ถ้ามองไม่ดีจะมองไม่เห็นทีมชาติไทยเลย ผมไม่ได้กล่าวว่าทีมชาติไทยโดดเด่นหรือว่าเก่งอะไรหรอกครับเราเล่นเป็นระบบทีมนี่แหละ เล่นธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ทำไม passion เรามันนิ่งขนาดนั้นล่ะ นะครับทำไมอุดมคติในใจของนักเตะทุกคนเนี่ยจึงมีความนิ่งความสงบขนาดนั้น และมีความสบายสบายนะครับมีความแจ่มใส ไม่ตื่นกลัวไม่ตื่นเต้นอะไรเลย ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามาครั้งนี้เพื่อจะชนะจีนครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นภาพปรากฏที่แปลกใจ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนจีน ทำให้โค้ชบันโกอีวานโควิดให้สัมภาษณ์ด้วยความสับสนว่าไม่รู้ว่าทีมชาติไทยคิดอะไร และจะมาไม้ไหนในการแข่งกับจีน เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ ก็ทราบกันดีอยู่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติจีนเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในบ้าน ซึ่งจะว่ากันไปนะครับผมขอพูดเลย การแพ้ทีมชาติจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการแพ้ด้วยความผิดพลาดของนักเตะของเราเอง ในการเร่งเกมนะครับ และเป็นการแพ้ในการวางตัวผู้เล่นที่หละหลวม ในการวางเกม ทำให้เราไม่สามารถที่จะกำชัยชนะในบ้านของเราได้พลาดท่าให้กับจีน ซึ่งจีนเขาไม่ได้ทำเกมบิ้วเกมอะไรขึ้นมามากมายเลยครับเราพลาดกันเอง สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนซึ่งมันผ่านมาครึ่งปีแล้ว นะครับ แล้วในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ผมบอกไว้แล้วครับว่าทีมชาติไทยเราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือถึงแม้จะไม่โดดเด่นนะ ไม่โดดเด่นจนใครไม่เห็นเลยครับ ทีมไหนที่มาแพ้ทีมชาติไทยก็โดนด่าหมดนะ แม้กระทั่งเกาหลีนะไทยไปยันเสมอได้ที่บ้านก็โดนครับ นี่แหละครับทีมชาติไทยช้างศึกของเราณวันนี้เนี่ย ผมดีใจนะ ให้มีคนมองข้ามเราเยอะเนี่ยดีนะครับ ยิ่งมองข้ามเราเยอะเรายิ่งมีโอกาสฟักตัวนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยและตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยเราเข้าที่เข้าทางทำไมผมพูดแบบนั้นครับ เพราะว่านักเตะเราหลายคนไม่ว่าจะเป็นสุประโชคไม่ว่าจะเป็น นักเตะในทีมนะครับหลายๆคนที่คุ้นชินนะเขาบอกว่าเขาคุ้นชินแล้วกับระบบอิชิ ซึ่งตอนแรกที่เราแข่งขันเนชั่นคัพกับแข่งขันกับเกาหลีเนี่ย นักเตะบางคนยังไม่คุ้นชินครับ แต่ตอนนี้นักเตะทุกคนซึมซับระบบนี้ไปอย่างเต็มที่แล้วเข้าใจถึงปรัชญาของมันเข้าใจในการเล่นเข้าใจในแท็กติกเข้าใจในสิ่งที่อิชิต้องการ นะครับเมื่อ เมื่อนักเตะทุกคนเข้าใจแล้วเนี่ยการผนึกกำลังและการใช้สมาธิในการลงทำการแข่งขันเนี่ย เราคอยดูประสิทธิภาพว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง และครั้งนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผลการแข่งขันเนี่ย จะออกมาแพ้หรือชนะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ เรื่องตัวผู้เล่นก็ไม่สำคัญ นะครับ เรื่องตัวผู้เล่นก็ไม่สำคัญเรื่องผลแพ้ชนะก็ไม่สำคัญ แต่เราต้องทำให้ดีที่สุดและทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมาย นี่คือหน้าที่ครับ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือทีมชาติไทย คำว่าทีมชาติไทยเนี่ย มันต้องยกอุดมคติคำว่าทีมชาติขึ้นมาให้สูงเด่น ให้เหนือกว่าตัวบุคคลให้เหนือกว่านักเตะครับ ดังนั้นเนี่ยมีคนหลายคนบอกว่าทำไมเวลาคนไทยเนี่ยเวลาเล่นเป็นทีมเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ผมจะพูดเรื่องยากนะครับ ผมจะพูดเรื่องยากแล้วคลิปนี้ ผมจะอธิบายดังนี้นะฮะ ความเป็นองค์กรหรือการยกระดับของทีมขึ้นในระดับที่เหนือกว่าความเป็นตัวบุคคลของเราเนี่ยมันไม่ได้โดนฝึกมา ระเบียบวินัยในการที่จะเหมือนเหมือนเราเล่นกีตาร์นี่แหละ เหมือนเราเล่นพิณเราเล่นเป็นเราเล่นเป็นสายเราเล่นเป็นเมโลดี้ครับ เรายังเล่นเป็นคอร์ดไม่เป็น เรายังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งไม่ได้ แต่ญี่ปุ่นก็ทำได้ครับเขาผลิตรถยนต์ได้นะครับเขาผลิตซอฟต์แวร์ยากๆได้ เขาผลิตอะไรที่มันเหนือกว่าความเป็นความเป็นหนึ่งหรือความเป็นเป็นปัจเจกได้ ทีมชาติไทยเราเนี่ยที่ผมกำลังพูดในอุดมคติของช่องภคินมาตลอดเวลาเนี่ย เพื่อจะให้ท่านมองเห็นทีมชาติไทยหรือช้างศึกครับ แต่ส่วนตัวผู้เล่นจะหมุนเวียนอย่างไรผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรอันนั้นเป็นองค์ประกอบครับ มองเห็นอยู่แล้วครับว่าพีระมิดฝั่งขวาสูงสุดก็คือทีมชาติไทยเนี่ย นะครับคำว่าทีมชาติไทยก็คือจุดสูงสุด จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลไทยครับ ตรงนี้ถ้าองค์กรเข้มแข็งนะถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วในมโนคติเราในความคิดเราเนี่ย เราจะรู้ว่าเส้นทางที่เราเดินไปแพ้ก็ไม่กลัวครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่นี่คือน้ำใจนักกีฬามันจะมาผนวกเข้ากับปรัชญาเรื่องน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ตรงนี้เป็นอุดมคติรวมเลย ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถมีใจเป็นเอกภาพมองเห็นภาพมโนภาพขึ้นมาได้ว่า ทีมชาติไทยหรือช้างศึกเนี่ยมันเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้ว นะครับเป็นนามธรรมที่เป็นรูปธรรมที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจแล้วว่านี่คือสิ่งสูงสุด ตัวบุคคลหมุนเวียนไปครับนายกสมาคมก็เปลี่ยนไปเรื่อยโค้ชก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนักเตะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับซูเปอร์สตาร์สักหน่อยหนึ่งก็แขวนสตั๊ดก็มีซูเปอร์สตาร์รุ่นใหม่มาแต่ทีมชาติไทยยังอยู่ที่เดิมครับ มันจะเหมือนกันกับทีมชาติญี่ปุ่นเกาหลี ทีมชั้นนำของเอเชีย ซึ่งยังไงก็เป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีเหมือนเดิมไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีระดับฝีเท้าความน่ากลัวทุกอย่างก็ยังเป็นแบบนั้นเพราะ สิ่งที่เป็นทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติเกาหลีมันเป็นมันเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้ว โดยที่ มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานักเตะไปเรื่อยเลยครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาโค้ชไปแต่ธรรมนูญฟุตบอลเขาอย่าง Japan Way หรือ ธรรมนูญของเคลีกเขามีว่าเขามีระเบียบการเขามีเป้าหมายเขามี passion ยังไงเนี่ย มันจะเป็นธรรมนูญของเขาอยู่ ทีมชาติไทยของเราต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่มาบอกว่าลองระดมความคิดเห็นในเล่นกันนะเอาพูดถึงว่าเล่นๆนะครับไม่ใช่จริงว่า Thailand Way ควรจะเป็นอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีเราไม่เอามาดราม่านะ แต่มันเป็นการแสดงความคิดเห็น เพิ่มเติมกำลังใจเพิ่มเติมอุดมคติ passion ให้กับกองเชียร์หรือครอบครัวฟุตบอลไทยทุกคน อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับขอกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับคำแนะนำ พอจะมองเห็นภาพที่ผมพูดไหมครับ แล้วทีนี้ทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยถึงไปถึงระดับโลกได้ ทั้งๆที่เป็นเล่นเล่นเป็นทีมเหมือนกัน เราจะสังเกตนะครับว่า สปิริตในทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราเนี่ยเท่าที่ผมมองเห็นนะผมไม่ได้ติดตามมากนะครับ สปิริตตรงนี้แหละครับที่นำทีมชาติ นะครับวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงของเราเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ เพราะว่าการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รอยยิ้มของนักวอลเลย์บอลหญิงทุกคนนะไม่ว่าจะเล่นลูกเสียลูกพลาดลูกอะไรเนี่ย เราจะเห็นความเกรี้ยวกราดเราจะเห็นความไม่เป็นน้ำใจนักกีฬาของนักวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เราจะเห็นแต่รอยยิ้มเราจะเห็นแต่การให้กำลังใจกันเห็นแต่เรื่องเกมกีฬาเห็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักกีฬามาแต่ทีมชาติทีมชาติไทยที่เป็นวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยก็ยังคงเป็นนามธรรมที่ชาติหลายชาติบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับจะประมาททีมวอลเลย์บอลหญิงของเราไม่ได้ นี่ครับเขาเรียกว่าสร้างตัวตนในทีมวอลเลย์บอลหญิงขึ้นมาได้แล้วเช่นเดียวกับทีมชาติ เช่นเดียวกับทีมฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่น นะครับเช่นเดียวกับทีมฟุตบอลทีมชาติเกาหลี มาตรฐานนี้ทีมวอลเลย์บอลเราไปถึงแล้ว ทีนี้ฟุตบอลไทยเหรอครับที่ผ่านมาเนี่ยนึกถึงภาพวงการฟุตบอลไทยเรานึกถึงภาพ เรานึกถึงหน้านะเดอะตุ๊กเรานึกถึงหน้าซิโก้ เรานึกถึงหน้าเจชนาทิพย์ใช่ไหมครับถ้าพูดถึงทีมชาติไทยอ่ะ และใครนึกถึงหน้าทีมชาติไทยหรือช้างศึกออกบ้าง ผมเชื่อไม่มีใครนึกออกนะ ว่าทีมชาติชาติไทยหรือช้างศึกเนี่ยนึกนึกภาพไม่ออกเรานึกภาพออกเรานึกออกแต่นักเตะ อ่าซิโก้ ปิยพงษ์ผิวอ่อน อำนาจเฉลิมชวลิต ตะวันศรีปาน ชนาทิพย์สงกระสิน เรานึกออกแบบนั้นนะ แต่จะมีใครสักกี่คนที่นึกภาพช้างศึกออกแต่ตอนนี้ท่านทราบไหมครับว่าตั้งแต่อิชิก้าวเข้ามาหกเดือนเนี่ย ภาพของช้างศึกภาพของทีมชาติไทยมันปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ส่วนภาพหน้าตานักเตะในทีมเนี่ยมันเลือนลงเรื่อยๆครับ นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยภาพมันเบลอลงเรื่อยๆ แต่ภาพของทีมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสีน้ำเงินเข้มมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโลโก้ช้างศึกมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันชัดตาเราขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่ามันกำลังเกิดภาพนี้ขึ้น เช่นเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีเนี่ย ถ้ามาเมื่อไหร่เราก็ครั่นคร้ามเพราะว่าภาพของทีมชาติเขามันชัด นะครับซูเปอร์สตาร์ก็ส่วนหนึ่ง ทีนี้ซูเปอร์สตาร์ที่จะเด่นดังได้เนี่ย เมื่อทีมชาติมีภาพชัดแล้วและสร้างผลงานได้ในระดับโลกแล้วครับ ซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นเนี่ยจะต้องไปแข่งที่ลีกใหญ่ๆสร้างผลงานในลีก นะครับสร้างผลงานในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในการยิงประตูทีมชาติใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ ก็จะเกิดภาพซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นขึ้นมาประดับข้างกับรูปช้างศึกครับ จากนั้นแล้วมันก็จะเป็นยุคเป็นสมัยนะครับเข้า หอเกียรติยศไป นะครับเป็นยุคเป็นยุคไป นี่คือภาพจริงภาพรวมที่มันจะต้องก้าวไปครับแต่ถ้าเรามาวนลูปอยู่ตรงภาพใบหน้านักเตะอย่างเงี้ย ทีมชาติไทยคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับมันก็ยากที่จะก้าวพ้นออกจากขอบอาเซียนเราพ้นจากความผิดพลาดต่างๆนานา ดังนั้นนะครับ วิสัยทัศน์หรือว่าทัศนคติของโค้ชอิชิที่มอบให้กับทีมชาติไทยและตอนนี้ passion นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเขาเรียกว่าละลายตัวตนหมดครับ ละลายตัวตนหมดเลย จะเก่งมาจากไหนก็ช่างจะเป็นสตาร์มาจากไหนก็ช่างแต่เล่นในระบบครับ เล่นในระบบ เล่นเต็มที่นะครับมีความสามารถพิเศษเอาเต็มที่ แต่ต้องอยู่ในระบบ ระบบที่ว่าคือทีมชาติไทยคือช้างศึกครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าทีมชาติจีนโค้ชบันโกอีวานโควิดเนี่ยดูไม่ออก จะดูออกได้ไงครับเพราะคุณไปดูสถิติตั้งแต่ในอดีตเนี่ย ตั้งแต่ยุคมาโน่โพกิ้งถอยหลังไปนู่นนะ ทุกวันนี้บอลไทยมันเปลี่ยนยุคแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เด่นเราเสมอมานะครับคุณไม่ดูเทปการแข่งขันตอนที่เราเสมอ เราแพ้เราเสมอมาช่วงอิชิเล่นมาคุมทีมเนี่ยถือว่าพลาด คุณจะไม่รู้จักทีมชาติไทยเลย แล้วอย่างที่ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วครับว่าแผนการเล่นของอิชิมันจับทางยากมากจริงครับ เล่นอุด เล่นกองหลังแน่น แต่เล่นยังไงล่ะครับ และเวลาทีมชาติไทยเข้าไปเอาประตูทีมชาติอื่นน่ะ ในแต่ละแมตช์น่ะ มันไม่ซ้ำเดิมเลยนะครับ เราบุกแต่ละทีเนี่ยเซนส์ฟุตบอลเราอย่างที่อิชิ นะครับแล้วก็โค้ชญี่ปุ่นหลายๆท่านบอกว่า ทีมชาติไทยมีแนวรุกมีความสามารถเฉพาะตัวในแนวรุกที่เหนือกว่าทีมชาติญี่ปุ่นด้วย เพราะนักเตะเรามีพรสวรรค์จริงๆครับในการเข้าทำ ดังนั้นการบุกของทีมชาติไทยจับทางไม่ได้เลยเราบุกเราบุกทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นลูกแบบไหนเราทำประตูได้หมดครับ และทำสวยงามด้วย ลูกยิงของเจ้าเช็คที่ยิงอุซเบกิสถานนี่ก็ติดระดับเอเชียเลยลูกนั้นนะ นะครับ ลูกยิงของ อ่าสุภชัยใจเด็ดในแมตช์ชนะคีร์กิสถานก็สวยงามงดงามครับ เราทำประตูได้สวย จับทางไม่ถูกหรอกครับ แล้วยิ่งอิชิจัดแผงรับเนี่ยอย่าไปอ่านเลยครับ คือมันละเอียดมันมันละเอียดอะถ้าคุณไม่ละเอียดพอคุณก็อ่านไม่ออก นะครับ นอกจากเราจะดูแบบละเอียดจริงๆว่าอิชิเขาคิดยังไงแล้วก็ค่อยไต่ความคิดถอยหลังไปนะ จะรู้ว่าอ๋อทำไมเจต้องต้องถอยหลังมามารับอย่างนี้ทำไม แนวรับเราเป็นรูป อ่าโค้งๆนะครับโค้งในลักษณะที่อ่าหงายมาทางคู่ต่อสู้ แล้วทำไมเวลาขึ้นเวลาลงเขาขึ้นลงกันยังไงใครรับผิดชอบพื้นที่ไหนบ้างจุดช่องโหว่ของทีมชาติไทยเนี่ย นะครับทำไมมิดฟิลด์ไปซ้อนอยู่กับอ่าเซนเตอร์ แล้วก็ทางด้านวิงแบ็กสองข้างเนี่ยเป็นตัว อ่าทำเกมอย่างไรเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จับทางไม่ออกครับ จับทางยาก เพราะว่าในวิธีการของอิชิเนี่ยมันเป็นวิธีการที่คิดค่อนข้างผมคิดว่าน่าจะ น่าจะสลับซับซ้อนและมากกว่าการคิดโดยทั่วไปในการจัดแผนการเล่น ซึ่งมันเป็นแนวคิดของส่วนตัวครับมันเป็นเรื่องที่ที่เราเข้าใจยากเข้าใจเข้าใจไม่ได้ ดังนั้นมันผมไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม โค้ชทีมชาติจีนหรือโค้ชทีมทีมใดก็ตามแต่ที่เจอเราจะจับทางเรายากแต่วิธีการที่จะชนะทีมชาติไทยมันก็มีครับก็เหมือนกับเกาหลีนั่นแหละ เขาใช้วิธีการไม่สนใจไทยจะเล่นแบบไหนแต่เขาใช้บอลระดับโลกครับ ในการบดขยี้เรา ตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในระหว่างฟูมฟักอะแต่ถ้าเราแข็งแกร่งแบบนานๆไปนะเราสามารถ เล่นได้แข็งแกร่งเมื่อไหร่เนี่ยเกาหลีก็ทำอะไรเราง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ก็ทำได้เฉพาะช่วงที่เราฟูมฟักนี่แหละ เราอาจจะสูสีกับเกาหลีกว่านี้มากขึ้นในอนาคต แต่เราจะต้องไม่เปลี่ยนเส้นทางเราต้องเดินเส้นทางนี้ไปให้สุดครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ภาพมุมมองที่บอกว่า ตอนนี้เนี่ยทีมชาติจีนเนี่ยยิ่งใกล้วันแข่งขันนะ อีกสองวันเท่านั้นเองครับ อีกสองวันเท่านั้นเนี่ย ก็จะเจอกับจีนแล้วเนี่ยจีนยังสับสนกับทีมชาติไทยอยู่เลยแต่พบกับจีนก็ประมาทไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้ร่วมกันเชียร์ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทย เพราะว่าจีนเนี่ยเขาไม่รู้จะมาไม้ไหนแต่ที่แน่ๆฮะ ไม้จีนเนี่ยอ่านไม่ยากหรอกนะครับซ้อนกันอย่างมากก็ไม่เกิน สองสาม แผนนะ แต่ทีมชาติไทยเนี่ยอ่านยาก การแก้เกมจีนก็น่าจะแก้เกมไม่ยากนัก นะครับทั้งเรื่องความฟิตทั้งเรื่องอายุเขา แล้วการเล่นของเขาเขาต้องเล่นเพื่อเอาใจแฟนบอลอยู่แล้วครับ ตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่ผมคิดว่านะถ้าทีมชาติไทยเราไม่ยุบ กำลังใจไม่ตกเนี่ย โอกาสที่เราจะกำชัยก็มีสูงฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับฟุตบอลจะไม่แข่งเนี่ยแต่เราเป็นคนไทยเราเป็นครอบครัวฟุตบอลร่วมร่วมแรงร่วมใจครับ เชียร์ทีมชาติไทยให้ชนะทีมชาติจีนให้ได้ในวันที่หกแข่งขันกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี แล้วก็แฟนเพจช้างศึกนะครับทาง Facebook สามารถรับชมกันได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับผมมาพูดเรื่องที่ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าผมพูดแล้วมันเคลียร์ไหมคลิปนี้ ผมคิดว่าผมพูดไปแล้วแหละถ้าเกิดท่านผู้ฟังฟังแล้วเข้าใจที่ผมพูดก็ขอบพระคุณมากครับแต่ถ้าไม่เข้าใจผมจะพยายามพูดใหม่ในเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากครับ จะพยายาม ผมจะเปิดฟังอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะดูความบกพร่องของผมว่าผมพูดอะไรไปแล้วมันฟังยาก ผมจะพยายามพูดให้เคลียร์กว่านี้ครับสำหรับเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นหัวใจจริงๆครับ เป็นหัวใจจริงๆในการก้าวเดินในก้าวต่อไปในของช้างศึกของเราซึ่งเรามาพูดคุยกันในฐานะแฟนบอลหรือครอบครัวฟุตบอล ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้ครับ